สวัสดีครับ พี่พี่ FC ครับ ส.บอล ภูไทนะครับ เห็นทรงผมแล้วไป นี่ก็ตัดสวนสนามนะครับ วันที่ 18 มกรานะครับ วันกองทัพไทยนะครับ ก็เลยตัดทรงผมนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปลงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็ติดซ้อมสวนสนามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนะครับ รีมิกซ์พ่อบอลกับน้องเซบี้มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เซบี้บอกว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย มีรูปหัวใจด้วย อุ้ย เซบี้ มีรูปหัวใจตรงนี้ นี่ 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 แกล้งหลับด้วย ใช่ ใช่
บ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เซบี้ sleeping เอ้า หลับอีกแล้ว โอ้ บักหลา เซบี้อาบน้ำเรียบร้อยครับ วันนี้ใส่ชุดใหม่ด้วย
แมว แมว
แมววัด
แมววัด
แมววัดแม่นบ่
แมววัดหรือบ่
แม่น
แม่น
แมววัด
แมววัด
อีหลี
อีหลี ไม่วัน
แมววัด
อีหลี
แมววัด
ไม่วัด
แมว
แมว
วัด
วัด
อีหลี
อีหลี
แมววัดอีหลี
แมววัดอีหลี
เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ FC ครับ ยังไงก็ฝากให้พี่ๆ FC นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจพ่อบอลพ่อน้องเซบี้ได้ทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้กับพี่ๆ FC ได้รับชม ช่วงนี้พี่ๆ FC ก็ดูคลิปเก่าๆ ของพ่อบอลกับน้องเซบี้ไปก่อนเด้อ